ถ้ามึงได้ยินกูใช่ไหม กูก็จะฝากของไว้ตรงนี้แล้วกัน คงจะไม่มีใครมายุ่งนะ มันเป็นของเมียมึง เมียมึงฝากมาให้
สวัสดีครับ ผมฟลุ๊ค Jungle ทู นะครับ ทุกคน วันนี้ผมก็ได้เดินทางมา โซนเดิมนะครับ ที่เจอชายปริศนาวันนั้นนะ ที่ผมเจอเขาตรงต้นไม้นะ วันนี้ผมก็จะมาสำรวจ โซนนี้นะครับ ทุกคน ก็จะไปกันเรื่อยๆเลยนะ แต่ว่าผมจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน ผมจะไปสำรวจอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะวันนั้นผมไปฝั่งนี้แล้วนะ เอาทุกคนเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ นี่ผมก็ เดินมาสักพักหนึ่งนะทุกคน ผมจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าฝั่งที่ผมเดินไปแล้วนะวันนั้นที่ไปเจอชายนะ ชายปริศนาท่านหนึ่งนะ เดี๋ยวไปสำรวจฝั่งนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่า วันนี้ก็จะเจอ อะไรหรือเปล่านะครับทุกคน ก็ลองมาสำรวจฝั่งนี้ดูนะ แต่วันนั้นผมไปนะครับ ผมไปเจอ ชายปริศนาฝั่งนี้นะตรงต้นไม้นะแต่ว่าเขาไม่ได้ทำร้ายผมหรือว่าอะไรนะครับทุกคน นี่จะเป็นลูก ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะครับทุกคน เมื่อวานผมก็ <coughs> ได้ไปส่งลุงเขาถึงบ้านเลยนะทุกคน ก็ถึงหมู่บ้านเขาเลยนะ แต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเพื่อนเขาออกมารับนะครับ เขาเลยผมส่งหน้าหมู่บ้านนะทุกคน ผมก็ กำลังสังเกตอยู่นะทุกคน เราก็ต้องเดิน เงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่า ไอ้พวกนี้อาจจะได้ยิน เสียงเราเดินแล้วมันอาจจะรู้ตัวนะครับทุกคนเฮ้ย
มาคุยกับกูหน่อย
เฮ้ย
มาคุยกับกูหน่อยเพื่อน
เฮ้ย ทุกคน เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรนะ เฮ้ย เหมือนจะได้ยินมาจากข้างบนนะครับทุกคน
ออกมาคุยกับกูหน่อย กูมีของจะมาให้มึงเนี่ย
เฮ้ยทุกคน
มาคุยกับกูหน่อย
ทุกคนเห็นไหม
มึงออกมาคุยกับกูหน่อย
ถ้าผมจะไปทางข้างหลังเนี่ย มันยังไม่รู้ตัวนะครับว่า ผมมาข้างหลังมันนะ แต่ว่าผมจะไม่ เข้าใกล้มันนะทุกคนผมจะสังเกตมัน จากข้างหลังนะ
กูมาหามึงนะ ลูกพี่บอกมาให้กูมาหามึง กูไม่ต้องเป็นห่วงลูก
ทุกคนได้ยินเสียงมันไหมครับ
ลูกเมียมึงหรอก กูดูแลให้ มึงคุยกับกูได้หรือเปล่า กูรู้ว่ามึงอยู่ในนี้ เมียมึงฝากมาบอกว่าคิดถึง มึงได้ยินกูไหม
เขาไม่เจอผมนะทุกคน
มึงได้ยินกูหรือเปล่า กูมาหามึงได้แค่วันนี้นะ
ผมจะ
วันอื่นกูอาจจะมาหามึงไม่ได้แล้ว มึงได้ยินกูไหม
ผมไม่สามารถถ่าย ที่ที่ได้นะทุกคน
มึงได้ยินกูหรือเปล่า
แต่ผมจะตั้งกล้องนะทุกคน ผมไม่สามารถขยับไปได้ได้นะ
มึงอยู่ตรงไหน
ไม่เจอผมนะทุกคน
มึงออกมาคุยกับกูหน่อย ไอ้เพื่อน
ผมอยู่หลังหินนะครับทุกคน
มึงได้อยู่ในนี้ไหม เดี๋ยวกูจะวางของไว้ตรงนี้นะ
เหมือนเขาจะคุยกับพวกนะทุกคน
มึงออกมาได้เมื่อไหร่มึงก็หยิบไป
โอ้ยโทษครับ
มันคือของที่เมียมึงฝากมาให้
ไม่ ของที่เมียฝากมาให้นะทุกคน แต่ว่าจะเป็นคน
มึงได้ยินกูเปล่า ลูกเมียมึงคิดถึงมึงมากๆเลยนะ เดี๋ยวอีกสักพักกูก็น่าจะไปแล้วถ้ามึงได้ยินกูอ่ะ มึงไม่ต้องเป็นห่วงลูกเมียมึงหรอก
ไม่ได้นะ ผมไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้นะ ที่ผมแอบถ่าย
มึงได้ยินกูหรือเปล่า
เราก็ต้องนั่งเงียบๆเลยนะ
มึงอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่บอกไม่อยู่ ถ้ามึงได้ยินกูใช่ไหม กูก็จะฝากของไว้ตรงนี้แล้วกัน มึงจะไม่มีใครมายุ่งนะ มันเป็นของเมียมึง เมียมึงฝากมาให้ ถ้ามึงออกมาได้มึงก็หยิบมันไปด้วยนะ กูจะนอนคุยกับมึงสักแป๊บหนึ่งถ้ามึงได้ยินกู มึงตอบกูสักคำหน่อยก็ได้
ทุกคนเหมือนมันกำลังจะคุยกับเพื่อนมันอยู่นะครับ
มึงได้ยินหรือเปล่า
ผมว่าเพื่อนมันน่าจะโดนขังอยู่ในหินนี้นะทุกคน
มึงอยู่ในนี้ใช่ไหม ใช่เสียงมึงหรือเปล่า ไอ้ยศ ใช่เสียงมึงไหมไอ้ยศ
เพื่อนมันเชื่อหยุดนะทุกคน
มึงกำลังคุยกับกูอยู่ใช่ไหม ยศ ไอ้ยศ มึงได้ยินกูเปล่า เดี๋ยวกูก็จะไปแล้วนะ มึงอย่าลืมของสิ่งนี้ล่ะ มันคือของเมียมึง งั้นกูไปก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวลูกพี่เขารู้เอา เดี๋ยวเราจะซวยกันทั้งคู่ โชคดีเนอะ กูไปก่อน
เข้าไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะรอให้เขาเดินไปไกลกว่านี้ก่อนนะครับ
มีคนอยู่แถวนี้ไหม กูอยากให้กูเจอตัวมึงนะ กูรู้ว่ามึงแอบอยู่แถวนี้ ได้กลิ่นของพวกมึง
ทุกคน <coughs> ตอนนี้มันได้ไป ไกลแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตรงที่มันอยู่เมื่อกี้นะครับทุกคน ก็เมื่อวาน ผม ลืมนะครับ เอาลืมเอากระเป๋าไปนะทุกคน ผมวางไว้แล้วผมก็ลืมนะ วันนี้ผมเอามาหมดเลยนะทุกคน มีมีดมีอะไรพร้อมเลยนะ เข้าไปถ่ายตรงที่มันคุยกันเมื่อกี้นะทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันคุยกับใครนะ มันบอกว่าให้หยุดให้หยุดนะทุกคน น่าจะเป็นเพื่อนมันหรือเปล่านะ โอ้ย นี่นะทุกคน น่าจะเป็นที่ที่ เพื่อนมันถูกขังเอาไว้นะทุกคน ผมเดาเฉยๆนะ กี้เห็นมันนั่งคุยอยู่ตรงนี้นะทุกคน มีแก้วด้วยนะ แต่ว่าดีนะมันไม่เจอผมนะ เพราะว่าผมแอบอยู่หลังนู้นนะทุกคน ก็ค่อนข้าง มิดเลยนะ แก้วนี้ มีอะไรหรือเปล่านะทุกคน ไม่มีอะไรนะ มันให้อะไรวะ มันบอกว่าของที่เมียมันให้ของ ของที่เมียมันฝากมา แล้วตรงนี้นะครับ หินตรงบริเวณนี้คือมีก้อนปลวกก้อนใหญ่มากเลยนะทุกคน ล้อมหมดเลยนะ คือล้อมหินเลยนะทุกคน เป็นปลวกหมดเลยนะครับ ผมว่าเพื่อนมันน่าจะถูกขังไว้นานแล้วนะทุกคน แต่เมื่อกี้เหมือน เหมือนเขาจะรู้ตัวนะครับ ว่า ผมกำลังแอบถ่ายอยู่นะ ผมไม่รู้นะว่าเขาจะรู้ได้ไงนะทุกคน เพราะว่า เมื่อกี้เขาเดินกลับไปนะ คือเขาบอกอยู่นะครับว่า ผมรู้นะมีคนอยู่แถวนี้ อย่าให้เจอตัวนะ ผมก็ต้องเงียบแน่นะครับทุกคน แล้วผมต้องกลับมาดูให้ได้เลยนะทุกคน ผมต้องกลับมาดูตรงนี้ อยากจะรู้นะครับว่าเพื่อนมัน อยู่ในนี้หรือเปล่านะ แต่ผมว่าน่าจะอยู่ในหินนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามันมา คุยอยู่นะเมื่อกี้ แต่ผมจะ <coughs> เดินไปดูข้างหน้าหน่อยนะครับที่มัน เดินไปเมื่อกี้นะ แต่ไม่รู้ว่ามันเดินไปไกลหรือยังนะครับทุกคน เหมือนได้ยินเสียงคนเดินนะทุกคน เหมือนได้ยินเสียงคนเหยียบกิ่งไม้นะครับ ตกใจนะทุกคน ผมตกใจนะเมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็ทุกคนดู นี่นะ ตัวใหญ่เลยนะทุกคน ดูคาบเขานะ โอ้ ผมว่าผม ขอถอยก่อนดีกว่านะครับ ตัวน่าจะใหญ่เลยนะทุกคน ผมขนลุกเลยนะ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าทุกคน ไว้คลิปหน้านะ ผมจะกลับมา จุดนี้เลยนะกลับมาตั้งกล้องใหม่นะว่า ดูนะครับว่ามันจะกลับมาหรือเปล่านะครับทุกคน แต่ผมว่ามันต้องกลับมาหาเพื่อนมันอีกแน่เลยนะทุกคน เพื่อนมันถูกขังอยู่บริเวณนี้นะมันต้องกลับมาแน่นอน โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับทุกคน ถ้าโดนในพวกนี้ไม่เท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่า ถ้าเป็นงูนี่ยากเลยนะ เพราะผมเจอตัวมันผมยังพอวิ่งหนีทันนะทุกคนแต่ถ้าผมเจองูนี่แล้ว ไม่เจอไม่ทันเจอมันอะ คือเราเดินไปแล้วเราเหยียบมันนะเรียบร้อยเนี่ยทุกคน อาจจะเสียชีวิตได้เลยนะ ล้างหน้าล้างตา ก็ โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เดินมาสำรวจ แล้วก็มาเจอ น่าจะเป็นกลุ่มลูกน้องไอ้โผนนะครับทุกคน ลักษณะแต่งตัวแล้วนะ แล้วมันบอกว่าเดี๋ยวไปก่อนนะ เพราะว่าลูกพี่มันจะรู้นะทุกคน เดี๋ยวลูกพี่มันว่านะ มันบอกมานะ ก็ผมเดาเอาไว้นะ น่าจะเป็นลูกน้องไอ้โผนนะทุกคน ก็โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ ผมก็หิวด้วยนะ ยังไม่ได้กินอะไรมาเลยนะ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ